เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่ผมชื่อชายอยู่เกม Minecraft นะครับโอ้วันนี้ฝนตกนะครับแม่แต่ก็ยังอยากเล่นต่อนะเออฝนตกแต่ก็ยังอยากเล่นต่อนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ part สุดท้ายของ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ เอ้ย หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด นะครับผมโอเคว่าไง Snow Tag
เออผมว่า ผมรู้สึกเมื่อยแล้ว
เมื่อยอะไร
ลุกนั่งลุกนั่งบ่อยขนาดเนี้ย
เมื่อยเลยเออโอเคเมื่อยก็เมื่อยไปเลยหลังจาก part ที่แล้วที่ผมบอกว่าผมเจอ มาทำหลังคา เออจะบอกทุกคนไว้ว่า ทุกวัน <laughs> ทุกวันนะบ้านก็ยังไม่ทำหลังคาเลยนะไม่ไม่ได้มีเวลาไม่ได้หลังคาเนี่ยมีแค่นี้เองเนี่ย โอ้โห นะวันนี้ผมว่าผมจะเออ โดดมาเบาๆไม่ได้ต้องโดดมาเจ็บๆเดี๋ยวเรามาทำสวนอ่ามันฝรั่งนะครับกับแครอทดีกว่าแล้วก็วันนี้เราทำสวนอ้อยด้วยแล้วก็รวมถึง เอ่อเปลี่ยนแปลงสวนนิดหน่อยนะครับเตาเผาไหนดีเอาเตาเผานี่แล้วกันย่างเนื้อไว้ก่อน นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคของสวนใหม่กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเริ่มจากการเราที่ Oak Wood Slab คือตอนนี้อ่ะคือผมแยกไม่ออกแล้วอันไหนมันเป็น slab oak อันไหนมันเป็น slab แบบธรรมดานะ ซึ่งเดี๋ยวต้อง เอาเรามาใช้กันโอเคมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้โอเคแล้วเราก็ กล่องไอเทมมันอยู่กล่องไหนชิบหายแล้ว เนื่องจากว่าผมยังทำไอ้นั่นไม่ได้นะไอ้อะไรวะ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนป้ายอ่ะที่สามารถใส่ของไว้ข้างในได้ คือตอนนี้ผมยังทำไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบต้องมาค้นของแบบแบบโบราณโบราณซะหน่อยเออไปฉันไปทำสวนกันนะ
ฮะ ไปทำสวนเหรอ คุณว่ามีสวนแล้วนี่สวนข้าว
ไม่ใช่หมายถึงสวนแครอทกับสวนมันฝรั่งไงที่เราไปตามหากันมา
โอ้โอเคเข้าใจ
ไปไปด้วย นะ
นี่ผมต้องไปด้วยเหรอเนี่ยผมนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้เหรอ
เฮ้ยนั่งอยู่เฉยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสิเฮ้ยโอ้โหเกือบลืม ว่าไงครับคุณต้นอ่อน
เออบางทีก็ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้เนาะ เออไม่ได้หมายถึงใกล้อยากดมไงไปสุนัขก็ต้องดมกันไม่ใช่เหรอ โอ้โอเคเข้าใจแล้ว
อ่ะวันนี้จะไปทำสวนอยากไปเห็นไหมอู้ อยากดิไปไปกันเลย โอเค ไปกันเลยว้าวเดี๋ยวให้สโนว์แท็กนะอยู่กับ บ๊อบแล้วกันนะ
โอเคได้เลยผมจะได้ทำความรู้จักกับพวกพี่วัวพี่หมูพี่แกะแล้วก็พี่ไก่นะ
ไอ้น้องน้องน้องจะทำอะไรเนี่ยเออผมจะทำสวนใหม่เฮ้ยมีสวนแครอทไหมเนี่ยมีสิพี่นี่ผมเอามาเลยโอ้โหน่าสนใจมากเลยน้องทำดีทำดีทำดี
เออ
พี่แค่มันโตแล้วพี่ขอคนแรกได้ไหมโอ้ได้เลยดิพี่ นะเออแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เออโอเคน้อง โอเคฝากทั้งสองเออทั้งสองตัวบ๊อบกับอ่าสโนว์แท็กเนี่ยดูแลพวก พี่วัวพี่แกะเออพี่หมูพี่ไก่เนี่ยนะ
อ๋อโอเคได้ไม่ใช่งานยาก
ได้เลยครับเจ้านาย โอเคไม่มีอะไรจะพูดต่อนะ ไม่ครับ โอเคไป ต้น ถึงเวลาแล้ว อืมเวลาที่รอคอยได้มาถึงแล้วอยากเห็นเหมือนกันว่าทำสวนแบบไหน เออก็ทำสวนเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ ไม่ก็แบบทำสวนแบบเดิมแต่ก็อาจจะพัฒนามันมากขึ้นไง โอ้คุณเนี่ยไม่มี ศิลปะในการทำสวนเลย อืมไม่มี คิดก่อนคิดคิดขอคิดก่อน แล้วทำไมคุณไม่สร้างชั้นสองขึ้นไปเลยอ่ะ ชั้นชั้นสองเหรอ ใช่แล้วค่ะก็สร้างชั้นสองขึ้นไปเลยสิ ชั้นสองมันทำยังไงวะเนี่ยชั้นสองชิบหายแล้วคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอยากจะเป็นลม แบบนี้ปะ ชั้นชั้นสอง ก็เราขยาย เพิ่มอาณาเขตเพิ่มอาณาเขต ตอนนี้ขอเพิ่มอาณาเขตก่อนเพราะว่าพื้นที่ไม่พอหญ้านี่ตัวดีเลยนะมันชอบทำให้เราแบบวางผิดวางถูก เดี๋ยวเราขุดดินตรงนี้ไปก่อนเลยดีกว่า อย่าอ่าอย่าเหลือพื้นที่เอาไว้กระโดดด้วยนะเพราะว่า เพราะว่าเจ๊จุนอีกระโดดสูงมากนะกระโดดปุ๊บไปเลยอย่าให้เจ๊แกได้ ได้โดดเด็ดขาดนะไม่งั้นชิบหายวายวอดเลยนะเนี่ยต้องไปพาตัวกลับมาอีกโอ้โหเหนื่อย ดีนะที่ตอนนี้ให้จอห์นสมิธเนี่ยเฝ้าไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ต่อมาคือเราจะมาวางดินกัน นะ การวางชั้นสองชั้นสามมันก็ได้อยู่หรอกนะแต่ว่าแบบมันจะเกินไปเปล่าวะ มาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะเกินไปอย่างที่เราคิดจริงหรือเปล่า เอาล่ะ ตอนนี้ถือว่าเราต้องพัฒนาสวนตัวเองให้เป็นระดับ level สามนะครับ ต้อง ใหญ่กว่านี้นะครับ อืม แล้วก็ผมต้องมาเที่ยววางน้ำทีละบล็อกทีละบล็อกนะ วางมาทีละบล็อกก่อน ผมขอใช้เวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้รีคลิปแน่นอน จะไม่ไม่ไม่คีรีละไม่รีละเหนื่อยนะ เดี๋ยวจะไอ้นี่เอง เดี๋ยวจะตัดออกไปเลย เดี๋ยวต้องรอ patch patch ใหม่ๆนะ patch ใหม่ๆ slab มันจะวางลงไปได้นะแล้วก็น้ำมันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเอออันนี้ผมชอบ patch นั้นมากแต่ตอนนี้คือ patch นั้นมันยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ทำใจอันนี้ผมจะให้เป็นสวน สวนอะไรดีเอาไปสวนข้าวไหม หรือว่าเราจะแยกเลย ถ้าเราแยกมันก็ดีนะก็จะได้รู้ว่าสวนนี้เป็นสวนอะไร โอเคไหนขอดูซิว่าสวนที่เจ้านายทำเนี่ยมันจะเป็นหน้าตายังไง สวนที่ฉันทำมันจะหน้าตาดีมากเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะปกตินายไม่เรียกฉันว่าเจ้านาย ปกติผมก็เรียกคุณว่าเจ้านายนะจริงเหรอฉันไม่เห็นจำได้เลย คุณอาจสมองสั้น ไปเช็คสมองบ้างนะโอ้โหโคตรแรง ไปเช็คแล้วเมื่อวาน
เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ยังดีอยู่
ดีนี่หมายถึงสมองดี
ไม่หมายถึงประสาทจะกิน ต่อมาคือเดี๋ยวเราปูให้มันครบสี่ช่องก่อนแล้วกันนะ โอเคให้มันครบสี่ช่องนะ ประมาณนี้อ่ะสุดประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรา เอ๊ะ นี่เราไม่มีแม้กระทั่งทางเดินเลยอย่างนั้นเลย เมื่อไหร่มันจะลากได้สักทีวะไอเวนฉันละเบื่อจริงเลยอะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยววางมาทางนี้ก่อน โอเค ก็วางไม้ตรงนี้ แล้วก็เอาทอดมา โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้ เอ๊ะหรือว่าผมจะเอาไม้มาน้อยไปวะ อันนี้คือผมไม่รู้นะผมเอาไม้เอ๊ะเอาดินมาเยอะแค่ไหนอะ ผมว่าทอดมันเยอะไปนะข้างๆนี้ก็มีทอดแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งวางเลยดีกว่าโอ้โหวางทอดเป็นว่าเล่นเลยเรา มาดินมา เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมบล็อกมันต้องอยู่ประมาณนี้ เฮ้ย ผมว่าผมจะทำขึ้นชั้นขึ้นไปเดี๋ยว เพราะฉะนั้นขอปูดินตรงนี้แป๊บหนึ่ง เออเจ๊จูนี่เออถ้ามี monster ยังไงก็ต้องขอฝากจัดการด้วยนะครับ ได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน้องเดี๋ยวพี่จัดการเองโอเคจัดไปครับพี่
เจ้านายกำลังทำอะไรเหรอคะ
ก็กำลังปูดินอ่ะ
เจ้านายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีเสียงไม่ค่อยดี เสียงมันจะแหบๆด้วย มานี่มา จอห์นสมิธอ่าเดี๋ยวนั่งดูตรงนี้แล้วลูกอ่าเดี๋ยวพ่อจะพาเพื่อนมานั่งดูเป็นเพื่อนด้วย หมาต้นมานี่
อะไรพาผมไปไหน
ไปดูมุมที่ดีกว่าเดิม มุมนี้เนี่ยดีที่สุดแล้ว นะ
มุมนี้ วี ไอ พี เลยหรือเปล่า
วี ไอ พี เลย วี ไอ พี เลยมา อ่านั่งดูกับจอห์นสมิธนะเข้าใจไหมอย่าแกล้งน้องล่ะ
ผมนี่นะแกล้งใครคนอื่นผมไม่เคยแกล้งใครผมอยู่แบบดีๆของผมแบบธรรมชาติของผม
ใช่ ค่ะ พี่ พี่ พี่เขาชื่อมีชื่อได้วยเหรอคะ
ใช่แล้วพี่ชอบชื่อต้นอ่อนน่ะแต่ฉันชอบเรียกว่าต้น
พี่ต้นเขาไม่เป็นไรหรอกค่ะ เขาเป็นคนดีชอบดูแต่ต้นข้าว แล้วก็ชอบเอาจมูกไปถูต้นข้าว
ทำทำไมอ่ะ ไม่รู้ มันฟินดิ ไอ้หมอนี่ มันร้ายจริงๆว่าผมต้องเอาดินมาเพิ่มไหมล่ะทุกคนดินมันไม่พอทำไมดินมันไม่พอวันนี้ ทำไมดินมันไม่พอนะ จนทุกวันนี้ผมก็ยังงงว่าทำไม skin ผมแม่งยังไม่โหลด <laughs> จนถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด แล้วมันน่าจะมี skin แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันไม่โหลดนะ ปกติผมผมน่าจะใส่ skin มันมายังไงวะ เฮ้ย นี่บ้านฉันออกไป โอ้บ้านใครไม่รู้แต่ที่รู้ขโมยของอยู่โอ้โหขโมยของอ่ะขโมยเหรอ ขโมยเหรอ เดี๋ยวก่อนอื่น ไหนๆผมก็กลับบ้านมาแล้วผมว่าฉันจะทำอะไรนะ อ่าอ๋อใช่ผมจะเอาดินเพิ่ม นั่นเองนะดินมา เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยประตูประตูบ้านฉันโอ้ประตูบ้านสวยดีนะครับอืมขอบคุณที่ชม แต่วันหลังไม่ต้องเอา เฮ้ยประตูบ้านฉัน ซอมบี้ เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะทุกคนจะปัดรอบๆบ้านกันเริ่มระแวงเริ่มระแวง monster เกิดที่เริ่มสงสัยเลยมันมาจากไหนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อ จากรอบที่แล้วดีกว่านะว่าเราจะทำสวนอะไรนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมผมวางบล็อกเต็มนะผมจะทำขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเออ ทำให้มันดูอินเตอร์อินเตอร์หน่อย อินเตอร์แบบนะเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาที่ทำแหละเอ้า <laughs> มันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนี่หว่า ใช่มันไม่ต่างกันเลย โอ้โหดินไม่พอจริงด้วยแต่เธอชิบหายแล้ว เราต้องไปเอาของอ่าดินมาเพิ่มนะครับทุกคน วิ่งกลับไปกลับมาแล้ว บ้านฉันเนี่ยตอนแรกมันก็วางอยู่ตรงนี้มันก็ใกล้กับสวนนะเวลาฉันเดินไปไหนมาไหนก็สะดวกนะแต่พอฉันย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> ไกลชิบเป๋งเลย <laughs> ทำไปทำไมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวก็ใส่ shader ได้ผมจะใส่ shader สวยๆหน่อยแล้วกันนี่คือชาวไร่นะครับที่ต้องมาปลูกดินนะครับ เพราะว่าดินทุกวันนี้มัน ใช้ไม่ได้นะ ที่จริงดินเราน่าจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะถ้าไม่คิดจะทำชั้นสอง เน้นสิน้องน้องจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ย ให้มันดูอินเตอร์พี่ อินเตอร์ ไร้สาระ แฟนพี่ไม่อินเตอร์นะชื่อพี่ก็อินเตอร์ ชื่อพี่ไม่อินเตอร์ค่ะน้อง เฮ้ยยุนอีเนี่ย เรียกก็ผิด จุนอีค่ะจุนอี เออจุนอี นั่นแหละชื่อพี่ น้องเนี่ยเป็นคนเรียกชื่อคนไม่เก่งใช่ไหมเนี่ย เปล่าผมเป็นคนลืมลืมชื่อ ตั้งแล้วก็ลืมเองเฮ้ยดินจะหมดคลัง ดินมันจะหมดคลังเสบียงแล้วนะเนี่ย ชิบไก่แล้ว เราอุตส่าห์ฟาร์มดินมา ไม่นึกเลยว่า ก่อนจากบ้านเนี่ยเราจะได้มาใช้ตรงนี้เพิ่มอีกดินมันจะพอไหมวะ กำลังแบบคิดในใจอยู่ว่าดินมันจะพอไหมวะ เริ่มเริ่มมีตังหงิดตังหงิดใจนิดนึง พี่ว่านะน้องว่าเลยพี่ พี่ว่าเอาต้นแครอทดีกว่าไหม <coughs> แครอทเลยใช่แล้วน้อง ต้นแครอทเนี่ยมันดูดีนะเจ๊ ดูดีตรงไหนนะพี่มันไม่ดูดี มันดูเหลวเปลวน้องน้องคิดดีๆสิ ต้นแครอทนี่แหละดูดีที่สุดแล้วนะสำหรับพี่อ่ะนั่นมันสำหรับพี่ไม่ใช่สำหรับผมมันลำบากมากเลยนะรู้ไหมพี่ลำลำบากเลยน้องมันไม่ลำบากหรอกแน่ ผมลำบากมากที่ต้องมาพากย์เสียงพี่เนี่ยแล้วเสียงพี่มันเป็นยังไงวะเนี่ย ดินโอ้โหดินเหลือบล็อกเดียว ดินมันเหลือบล็อกเดียวแล้วทำไมอ่ะเราจนดินแล้วงั้นเหรอล่าสุดเรายังมีดินใช้เรายังมีดินมีชันอะไรนะ เรายังมีดินมีใช้ตอนนี้เราไม่มีดินไม่มีใช้แล้วโอ้แย่ เฮ้ยไข่กระเด็นออกมานี่เลยมาสุ่มกาชา ออกด้วย เป็นไงมือกาชา
มือกาชาตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยฟักไข่กันได้กันดีจังมาวันนี้เป็นวันพิเศษ เฮ้ยเอาออกไปไหนอะ
ออกไปชมวิว
ยังชอบข้าวไหม
ไม่ชอบแล้วข้าวเบื่อแล้ว
หรือว่าชอบสิ่งนี้โอ้ชอบสิ่งนั้นเลยอืมใช่เลย มารู้ว่าชอบสิ่งเดียวกันมานี่เลย
อืมเอาเป็นของที่อร่อยมาก อร่อยกว่าข้าว ข้าวโง่ๆนั่นอีก
อืมเพราะฉะนั้นมาดูสมผมสุกาชาซะไอ้พวกไก่ กาชาหนึ่งกาชา โอ้ผมมีตั้งสิบห้าโลมันจะออกไหมเนี่ยออกแฮะ โอเคผมเก็บสิบหกโลนี้ไว้กับตัวแล้วกันนะ อ้าวตัวน้อยทำอะไรเนี่ย
ผมอยากไปมองโลกครับ
อืมเสียง เสียงเจ็บคอกระเดิมไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับ ผมเป็นเด็กดีผมจะดูแลครอบครัวของผมเองครับ
รู้สึกเจ็บคอ เฮ้ยอ๋อนี่ไง นั้นแบบนี้ไม่ work อะเนี่ย นั้นเราทำไปสลับดีกว่าไหม หรือว่าเราจะทำมันฝรั่งแทน เพราะมันฝรั่งมันเผาเป็นมันเผาได้นะ เฮ้ย เรายังไม่วางน้ำด้วยว่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปวางนี้ เออ บางทีก็จะมีเผลอๆลืมบ้างก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่ เหมือนกับตอนที่เล่นเกมยิงปืนแหละ แล้วแบบทุกคนอาจจะเห็นผมยืนนิ่งๆ แต่จริงๆผมเหม่อลอยนะ เหม่อลอยแบบ แบบยังไงอะ เหม่อลอยแบบประมาณว่า เอ๊ะ วันนี้จะกินอะไรดีนะ แล้วก็ เอ๊ะ นั่นไง เฮ้ย มันชอบเหม่อลอยวะเนี่ย เป็นคนสมาธิสั้นไหม ต้องตอบว่าไม่นะ แต่ว่าบางทีมันก็แบบ พอหิวข้าวหรืออะไรขึ้นมา มันก็เผลอคิดไปเองอะ เออ อุ้ย ล่วงเลย ล่วง อันนี้ล่วงเลยนะ โอเค น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เหลือแค่จะปลูกเท่านั้นเอง มา สิ่งที่ทุกคนบอกว่า อย่านะ อย่าทำแบบนั้น อย่าขี้เกียจได้ไหม เฮ้ย เขาไม่ได้เรียกว่าขี้เกียจ เขาเรียกว่าย่นระยะเวลาของคลิปลงต่างหากล่ะ ทำให้คลิปนั้นดูน่าสนใจมากขึ้น หรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น รี <laughs> โอเคทุกทุกคนเรียบร้อยแล้วนะ สวนมันฝรั่งแล้วก็สวนแครอทนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเกี่ยวนะครับ โอเคก็ ทำสวนเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อดี อ้าวต้นชอบไหม ชอบมากเลย เพราะฉะนั้นผมขอเฝ้าตรงนี้เนาะ เชิญเลย อยากจะเฝ้าก็เฝ้าเลย อ่าหนูจอห์นสมิธ
ว่าไงคะ
ไปดูแลพี่จุนอีเหมือนเดิมนะหน้าที่ของหนูอะ
หนู หนูโอเคค่ะเดี๋ยวหนูเฝ้าพี่เขาให้ค่ะ
เออจัดไป นะดูแลซึ่งกันและกันนะจอห์นสมิธก็ดูแลพี่เขาพี่เขาก็ต้องดูแลน้องด้วยเข้าใจไหมฮะพี่จุดี เข้าใจแล้วน้องไม่ต้องห่วงหรอกนะอุ้ยพี่นะแข็งแรงกล้ามบึกบึนนะน้อง เฮ้ย ดูแลกันด้วยไปไปแล้วกลับบ้านกัน เอาล่ะเดี๋ยวเราเก็บก่อนโอ้ยดินหายไปหลายอันเลยหายไปเยอะเลยนะดินเนี่ยเก็บพลั่วเก็บพลั่วไปด้วยพลั่วไม่ได้ใช้เลยใช้แค่อันนี้ใกล้จะพังแล้วด้วย เอ่อข้าว อันนี้ข้าวเจอแล้ว ต่อมาคือเมล็ดพืชนะโอเค เยี่ยมยอดนะตัวเบาหวิวแล้วตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็ทำสวนเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรดี วันนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรดีนะ เออมันเป็น part สุดท้ายแล้วด้วยดิเออมันจะเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วไหนๆก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมขอเปลี่ยนเวอร์ชันเลยแล้วกันนะนะไปดูเวอร์ชันกันว่าเวอร์ชันใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับโอเค เอาไปดูกันเลยว่าเวอร์ชันใหม่มันจะสว่างสดใสหรือมืดดำมิดโอเค let's go โอเคไป let's go ปึ๊บ เฮ้ยมีเฮ้ยมีสอนเข้ามาแล้วกด E วู้ดูสิดูสิมีโหมดสอนเข้ามาแล้ว แล้วผมก็ยังเป็นสตีฟเหมือนเดิม เมื่อกี้ไปลองเปลี่ยน skin มามันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับรู้สึกว่าเหมือนเวอร์ชันเก่าๆมันยังเปลี่ยน skin ไม่ได้ แค่เปิดประตู หลอนเลยเนี่ย โอเคไหนมาดูกันหน่อยซิเวอร์ชันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอย่างแรกฉันจะทดสอบนี่ก็คือ น้ำนี่ได้ไง โอเคน้ำยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่เอาละ โอเคเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ทุกคนเป็นไงกันบ้างเออก็ไม่รู้สึกอะไรนะน้องไม่รู้สึกอะไรเลยพี่ไม่พี่ไม่รู้สึกอะไรเลย นั่นนี่น้องน้องเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วเหรอเนี่ยใช่ผมเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วพี่ หน้าตายังเหมือนเดิมเลยนะน้อง โอเค
เออขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ถามมาเลย
เปลี่ยนเวอร์ชันคืออะไร
คือการเปลี่ยนผ่านระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ไง ก็ part ที่แล้วอ่ะเมื่อกี้มันเป็นคือ part นี้แหละเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด ที่เราอยู่อ่ะตอนนี้ที่อัปเกรดเป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง แล้ว
มันดีขึ้นไหม
มันก็ต้องดีขึ้นสิโอ้ยนายฐานแปดนะสโนว์เทค ไป แล้วเรามาดูสวนของเราก่อนนะครับยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะแล้วก็นะทุกคนก็ยังปลอดภัยดีถึงแม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้แต่ในอนาคตอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับผมว่าเราพอแค่นี้กันก่อนดีกว่านะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะว่า part หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่เช้า เอ๊ะแต่วันนี้พูดสั้นยังนะปกติมันต้องพูดอย่างนี้ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับหรือจะเป็นเจออะไรกับอะไรนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ เช้า
You're up, I'm down. I kinda miss having you around. You watched me fall apart, time and time again. Couldn't lose you in the end. But if you call my name, it'll be okay. I'm never gonna leave without you. I'm never gonna leave without you. Can you hear the sound of my heartbeat now? I'm never gonna leave without you. I'm never gonna leave without you.